ความจริงเปิดเผยแล้ว ศาลตัดสินปมข่าวลือแองเจล่าเบบี้นอกใจหวงเสี่ยวเหมิน จับและปรับเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับเกรียนคีย์บอร์ดปล่อยข่าวลือแองเจล่าเบบี้นอกใจสามีหวงเสี่ยวเหมินออกเดทกับคริสวูพระเอกอื้อฉาวนะครับช่วงนี้นะครับเราอาจจะเห็นคนดังนะครับจัดการกับเกลียนคีย์บอร์ดกันเป็นจำนวนมากโดยหวังว่าจะทำให้การเปิดเผยการเผยแพร่ข่าวลือเนี่ยเป็นเท็จที่น้อยลงแต่ดูเหมือนว่านะจะมีการเอาผิดเป็นตัวอย่างให้เห็นอยู่หลายครั้งแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปยกตัวอย่างเช่นของกรณีของนางเอกสาวแดนมังกรแองเจล่าเบบี้เธอเคยแจ้งความเอาผิดกับคนที่ปล่อยข่าวลือมาแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเนี่ยเข็ดหลาบนะครับโดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับสื่อแดนมังกรอย่างซีน่าเอนเตอร์เทนเมนต์นิวส์ได้ออกมาเปิดเผยว่าศาลในปักกิ่งได้ตัดสินสั่งปรับชาวเน็ตรายหนึ่งนะเนื่องจากมีการปล่อยข่าวลือนะที่ทำให้แองเจล่าเบบี้เนี่ยเสียหายโดยรายงานข่าวนะครับระบุว่าชาวเน็ตคนนี้นะครับนอกจากจะปล่อยข่าวลือว่าแองเจล่าเบบี้นอกใจสามีนะครับหวงเสี่ยวเหมินออกเดทกับนักแสดงหนุ่มคริสวูที่กำลังตกเป็นข่าวฉาวนะครับโดยจำเลยนะครับยังทำโฆษณาจนได้กำไรจากผู้เข้าชมเว็บไซต์แองเจล่าเบบี้นะครับจึงตัดสินใจฟ้องร้องด้วยค่าเสียหายนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนและ สองแสน หยวนนะครับสำหรับค่าเยียวยาจิตใจนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วศาลได้ตัดสินให้จำเลยออกมาขอโทษแองเจล่าเบบี้พร้อมกับจ่ายค่าชดเชยเป็นจำนวน ห้าหมื่น หยวนนะครับและอีก หนึ่งหมื่น หยวนนะครับจ่ายเป็นค่าคุ้มครองสิทธิตามสมควรนะครับดีใจกับเธอด้วยนะได้ปลดล็อกข่าวลือเสียหายกับคริสวูและได้จัดการเกรียนคีย์บอร์ดจีนรายดังกล่าวนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง